สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ผู้ชมวันนี้นะ
วันนี้พบกับรายการเทใจดีใจเลิฟอีกแล้วค่ะ
กันให้ได้เลยค่ะ
เย้เดี๋ยวเราจะมาแกะขนมกระดาษกัน
เย้ เดี๋ยวเราจะมาแกะขนมกระดาษกัน
เดี๋ยวไปเอากรรไกรก่อนนะคะ
เย้ มันจะมีเลี้ยงด้วย เรื่องแมงป่อง
ไม่ เป็นลูก่
นี อ่ะ
เห็น ตัดเลยค่ะ เป็นลูกตี้ ปราสาทคิตตี้เห็นไหม ดู เดี๋ยวเดี๋ยวตัดให้ เดี๋ยวหนีบมือ
ดูนี่
ได้กลิ่นหอมเลยอ่ะ
ได้กลิ่นหอมเลยอ่ะ
โอเคขอกิน
อืม
กลิ่นอะไรคะไหนลองดมให้แม่
กลิ่นสตรอเบอรี่ขอดมหน่อยดิ อืมกลิ่นไม่เหมือนกันกินกินรสนมก่อนดีกว่ารสนมจะเป็นสีขาวรสสตรอเบอรี่จะเป็นสีชมพู
อ่ะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยสิซองนี้
ว้า
ว้า
มีสีอะไรบ้าง
ว นี่
ซองนี้มีสองสี
ขอกินหน่อยดิ
ซองแบบนี้มีกี่สีคะ
หนึ่ง
ซองแบบนี้มีสีเดียว
เรามีสามสี อื
อืม
ม
ไหนฉีกให้แม่ชิมสีม่วงหน่อยได้ไหมคะ โอ้โหเป็นรอยฟันเลย
อ่าให้ให้เราชิม
อืมรสองุ่น
ขอลองชิม
อืมของขาวรสนม
อื ม
อร่อยมากค่ะเยี่ยมค่ะ
รสองุ่นก็แตกต่างเหมือนกันนะคะแต่ว่ารสชาติมันก็เหมือนกันอะ
คล้ายๆกันมันยี่ห้อเดียวกันไหมลองดูซิสังเกต
อืม
สังเกตสิคะเด็กๆยี่ห้อเดียวกันไหม
ยี่ห้อเดียวกัน
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นลูก อันนี้เป็นลูกหนู อันนี้เป็นธรรมดา
คิตตี้
แต่ ตอนนี้มันละลายได้
เข้าไปในปากปุ๊บมันก็จะแบบนิ่มๆแล้วก็กัดกัดแล้วมันก็จะละลาย
ไหนลองไว้เคี้ยวซิมันละลายไหม
ละลาย
อืมอืม เราหลังข้าวกลืน ใช่ไหมพี่ แบบฟัน
ทำให้มันดุกดิกไปดุกดิกมาอยู่ในปากแล้วมันก็จะละลาย
แม่คะ มาฝรั่งไม่ไม่ไม่ ห้ามห้ามหมากฝรั่งห้ามกลืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่แบบฝรั่งอันนี้เป็น
อร่อย ขนมกระดาษ
คำกระ
กระดาษ
กระดาษ
โอเค
เอ้ยยังไม่ได้กินสีม่วงเลย
เอาสีม่วงมากินก่อนแล้วเล่าให้เพื่อนๆฟัง
อ้าวจะกินสีอะไร
แล้วเดี๋ยวจะได้เก็บแล้ว
จะ
เราเอามาผสมรสกันดีกว่า
ทำ รถอันนี้
ผสมรส
อ่าดีใจสีชมพูใช่ไหม
อ่ะฮะ เดี๋ยวผสมรสกันสิ
เราลองกินอย่างเดียวก่อนเดี๋ยวลองกินอย่างเดียวก่อน
ว่าจะอร่อยหรือเปล่า เอา ผสมรสดีกว่า
อืมอืม กระดาษเป็นอย่างนี้
เป็นขนมเป็นขนมกระดาษนะคะ
ผสมกันได้ไหมคะ
ไม่ใช่กระดาษจริงๆนะ
แล้วผสมกันแล้วเป็นไงคะ
รสชาติธรรมดาจะเป็นเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็หวานหวานอร่อยอร่อยมาผสมกัน กลายเป็นรสชาติแบบ อร่อยมากผสมกันก็เป็นรสชาติคล้ายๆรสชาติเดียวกันนะคะ
รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ
รสชาติมันรวมกันใช่ไหม
อือฮะ
อืม
วันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่า
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมตามช่องเทใจดีใจเลิฟด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
มีสี่ช่องเลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ